สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวทัพปีศาจแดงกันต่อนะโจนาธานเดวิดได้ออกมายอมรับว่าเขาสนใจที่จะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับโจนาธานเดวิดแข้งกองหน้าจากสโมสรลิวโดยเขาเพิ่งตกเป็นข่าวว่าเอริก เทนฮากนั้นต้องการดึงเข้าสู่ทีมเนื่องจากเขาเป็นกองหน้าสไตล์ที่มีความเฉียบคมสูงในเรื่องการจบสกอร์เนื่องจากว่าการจบสกอร์เป็นปัญหาใหญ่ของทัพปีศาจแดงโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาโจนาธานเดวิดตกเป็นข่าวกับทัพปีศาจแดงสื่ออย่างสกายสปอร์ตได้เข้าไปสัมภาษณ์โจนาธานเดวิดว่าความคิดเห็นของเขาที่กำลังตกเป็นข่าวกับทัพปีศาจแดงผมค่อนข้างมั่นใจว่านักเตะทุกคนอยากเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นถ้าหากผมมีโอกาสผมจะรับมันไว้อย่างแน่นอนผมคิดว่าผมสามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมในแต่ละลีกได้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือลาลิกาสเปนเรื่องประสบการณ์ในประเทศฝรั่งเศสมันช่วยผมได้มากจริงๆและผมสามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมอื่นๆได้ในเวลาอันสั้นโจนาธานเดวิดครับได้กล่าวเอาไว้นั่นเองโดยปัจจุบันโจนาธานเดวิดเล่นให้กับสโมสรลิวยิงไปแล้วทั้งสิ้น 9 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 12 นัดในทุกรายการนอกจากทัพปีศาจแดงที่ตกเป็นข่าวกับเขาแล้วก็ยังมีสโมสรลิเวอร์พูลเชลซีเรอัลมาดริดที่กำลังจับตาสถานการณ์ของแข้งวัย 22 ปีรายนี้อยู่เช่นเดียวกันงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย